อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะพูดจากใจผมเลยเนี่ย มันอัดอั้นตันใจมานานมาก คดีของคุณช่อลัดดาที่ถูกน้ำกรดสาดโรงพยาบาลพระรามสอง ผมกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ชมรมกรรมเนี่ยได้หาเงินบริจาคพร้อมเงินส่วนตัว นะครับ ให้กับครอบครัวของ ช่อลัดดา ประมาณ 1,150,000 บาท นะครับ แต่ผมเนี่ยถูกกล่าวหาว่าอมเงินบริจาคของ น้องเต้เต้เนี่ย 30,000 บาท นะ พี่น้องประชาชนคิดดูสิว่าเราให้เงินเขาเนี่ยเขามาตัวเปล่าทั้งครอบครัว นะครับ ผมไปทะเลาะกับหมอโรงพยาบาลพระรามสองพี่น้องประชาชนก็เห็นอยู่แล้ว เราฟ้องคดีให้กับ ครอบครัวช่อลัดดาเนี่ยขณะนี้อยู่ที่ศาลเนี่ยเหลือสืบพยานนัดสุดท้ายอีก2 ปาก เราฟ้องไปประมาณ5 ล้านกว่าบาท เงินค่าทนายความผมก็เป็นคนจ่าย เขามาแต่ตัวทั้งครอบครัว ผมถูกกล่าวหาเนี่ยโดยแม่ของคุณช่อลัดดาไปพูดเลอะเทอะ เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่ากระเช้าเนี่ยเขาก็เป็นคนซื้อมาเอง เงินที่ผมเลี้ยงน้ำดื่มเลี้ยงกาแฟเลี้ยงน้ำแดง นักข่าวผมก็ใช้เงินส่วนตัวผม ซื้อให้ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับเงินของ เต้เต้หรือของคุณ ยายของอะไรทุกบาททุกสตางค์ผมไม่เคยแตะต้องแต่ผมให้เงินไปทั้งหมด 1,150,000 บาท ถามว่าวันนี้ มันเจ็บปวดไหมครับที่ผมช่วยเหลือครอบครัวของ ช่อลัดดาแล้วผมโดนกระทำแบบนี้ 1,150,000 นะครับที่ผมให้ไป ผมไม่เคยแตะต้องเงินของเขาเลย บาทหนึ่งผมก็ไม่เคยเอา เงินค่าทนายความผมก็จ่าย เขามาแต่ตัวนะครับ เขาได้เงินจากประกันสังคมกับเงิน กองทุนยุติธรรมรวมแล้วประมาณ 6-7 แสนบาท เขาเอาไปเล่นการพนันหมด ภายในเวลาไม่กี่เดือน 2-3 เดือน ไปถามได้เลยครับเงินที่เขาได้จากประกันสังคมเงินที่เขาได้จากกองทุนยุติธรรมไปยายแม่ของช่อลัดดาว่าเอาเงินไปไหนหมด ภายในเวลาไม่ถึง 2-3 เดือนเงิน 5-6 แสนบาทหายหมดเกลี้ยง วันนี้ผมต้องพูดเพราะอะไรเพราะผมถูกกระทำเรื่องนี้มาโดยตลอดระยะเวลาหลายเดือนจากกลุ่มทนายโจร กล่าวหาว่าผมอมเงิน 30,000 บาทผมให้เงินเขาไป 1,150,000 บาทพี่น้องประชาชนคิดดูว่าเงิน 30,000 บาทอัจฉริยะจะไปเอาทำไม มันคือความเจ็บปวดที่เราทำคดีให้เขาฟรีๆ ช่วยเขาฟรีๆเขามาแต่ตัว เราให้เงินเด็กเพราะเราขอบริจาคจากพี่น้องประชาชนคนในประเทศให้เงินเด็กเนี่ยโดยเปิดบัญชีของน้องเต้เต้ผมไม่มีสิทธิ์ไปเบิกเงินแม้แต่บาทเดียวผมไม่เคยเอาเงินเขาแม้แต่บาทเดียว แต่ผมถูกกล่าวหาแล้วผมเจ็บปวดหัวใจมากที่คนอย่างผมหาเงินให้กับเด็กคนหนึ่งเพื่อให้เขาไปเรียนหนังสือจนจบปริญญาตรี นะเงินพ่อแม่เขาที่เขาได้จากประกันสังคมได้จากอะไรก็แต่คุณเอาไปเล่นการพนันอะไรกันผมไม่รู้หรอกแต่ผมรู้ว่าเงินหมดไปแล้ว เหลือแต่เงินของน้องเต้เต้ที่คุณจะพยายามที่จะเมากันให้ได้ ผมก็ไม่อยากจะพูดเพราะว่า ผมอึดอัดใจมาก วันนี้ที่ผมต้องขออนุญาตพูดเพราะว่า ผมสุดจะทน ไม่เคยออกมาชี้แจงไม่เคยออกมาอะไรแก้ผมเลยมีแต่ด่าผมอย่างเดียว ไปพูดผมเสียหาย 1,150,000 บาทไปดูได้เลยครับเงินผมให้ดังนั้นผมมีตำรวจเป็นพยานตำรวจสน.ท่าข้ามเป็นพยานเห็นผมให้เงินแม่ ของช่อลัดดาเห็นผมให้เงินเต้เต้เห็นผมให้เงิน รถขนศพจากโรงพยาบาลตำรวจมาที่โรงพยาบาลพระราม2จากโรงพยาบาลพระราม2ไปโรงพยาบาลไปที่งานศพที่ขอนแก่น ผมเป็นคนจ่ายให้ทั้งนั้นผมมีตำรวจเป็นพยานยืนยันได้ผมมีคนเห็นหมด ทุกในการจ่ายเงินจ่ายทองส่วนตัวโดยที่ยังไม่ได้เปิดบัญชีเงินนั้นเป็นเงินของเสี่ยแขกนะเป็นเงินของเสี่ยหน่วยกาแฟโบราณ ผมไม่อยากจะพูดหรอกนะ สิ่งเหล่านี้มันคือความเจ็บปวด ที่เราพูดตรงเลยว่า เราทำดีแล้วเราเจอแบบนี้ ความให้โอกาสของคนที่ด้อย ที่ไม่มีโอกาสที่จะได้เจอแบบ พูดง่ายเลยว่าเคสช่อลัดดาเนี่ยโชคดีมากที่ได้เงินบริจาคล้านกว่าบาท มีคนเรียกร้องผมมามากมายให้ผมเปิดบัญชีบริจาคให้กับคนยากจนเลยผมไม่กล้าทำแล้วเดี๋ยวนี้ ผมกลัว ผมกลัวมาก เพราะผมเห็นเลยว่าช่อลัดดาครอบครัวเนี่ยเข้ามาแต่ตัวกับหัวใจแล้วเราช่วยเขาไปสุดท้ายเราโดนโอ้โหเละเทะ ถูกกล่าวหาอมเงินแค่ 30,000 บาทมันคือความเจ็บปวดของผมมาก ถูกกล่าวหาอมเงิน ถูกไอ้บุหลันเนี่ย นะถูกไอ้อาดมเนี่ย แก๊งทนายสายยาเนี่ย โจมตีผมเรื่องทุกวันเรื่องเนี้ยเรื่องเงินบริจาคของเต้เต้ จนเราเนี่ยเจ็บปวดมากยิ่งเรามาเจอลูกพี่เขา ด่าเราอีกหาว่าเราเป็นชมรมโจรที่ นะแสวงหาผลประโยชน์ ผมบอกให้เลยว่าผมไม่เอาแล้วครับ วันนี้คนอย่างผมเนี่ยมีชื่อเสียงมาถึงวันนี้แล้วเนี่ย ผมไม่เอาชื่อเสียงผมมาแลกกับเงินแค่ 30,000 บาทหรือจะ ล้านหนึ่งหรือจะ10 ล้านผมไม่สนใจหรอกครับ นะ ผมกราบเรียนอย่างนี้เลยว่ามันคือความเจ็บปวด ทั้งนั้นที่เรา พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศบริจาคคนละ100 200จนกระทั่งได้เงินเป็นล้านให้กับเต้เต้ วันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเหลือเงินเท่าไหร่เพราะผมไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับเขาผมฟ้องลงมาพระราม2 5 ล้านกว่าบาท นะครับรอศาลจะตัดสินปีนี้ ผมบอกให้เลยว่านี่คือสิ่งที่เราทำให้ได้ พอหลังจากที่เรามาเจอคำที่แบบโอ้โหไปพูดเสียหายเนี่ย เราท้อเราไม่อยากสนใจเลยคดีนี้ เราอยากให้จบไปด้วยซ้ำไป เอาไปครั้งนั้นแหละล้านกว่าบาทพอ ที่เหลือ ถ้าไม่ชนะก็เลิกกันไป เพราะมันให้ไปอีก5 ล้านกว่ามันก็คือความเจ็บปวดที่ผมถูกกล่าวหามาโดยตลอดว่าอมเงินเด็ก ที่เป็นเงินบริจาคของพี่น้องประชาชนคนในประเทศ ผมไม่รู้หรอกคนอื่นเห็นไม่เห็นไม่รู้แต่เรานะไม่เอาแน่นอนเงินแม้แต่บาท ผมขอผู้สนับสนุนใจบุญมาเนี่ย ไปแจกเงินวันที่วัดทรงธรรม 700,000 บาท ผมถามว่าวันนี้ถ้าผมจะขอสปอนเซอร์เนี่ย 500,000 บาทล้านบาทผมขอได้อยู่แล้ว ผมอย่างผมจะต้องมาเอาเงิน 30,000 บาท หรือเงินประกันตัว 50,000 บาทผมต้องเอาเงินบริจาคของ พี่น้องประชาชนที่ให้บริจาคให้ชมรมมาไปประกันตัวเองเลยครับ 50,000 บาทที่ผมโดนคดี ผมถูกฟ้องเมื่อวานนี้วันที่26นะ ผมก็ต้องดูแลทนายความที่ไปว่าความให้ผม ผมก็ต้องจ่าย ผมก็ใช้เงินส่วนตัวผมจ่ายทั้งนั้น ผมไม่กล้าเอาเงินบริจาคของพี่น้องประชาชนไปใช้นะครับ ที่จะเอาไปเป็นเงินประกันตัวที่จะเอาเงินไปเป็น ค่าทนายความในการว่าความคดีของส่วนตัวของผมเองที่ผมโดนฟ้อง ดังนั้นผมอยากจะพูดให้ฟังวันนี้ นะครับครั้งเดียวที่ผมอยากจะพูด ผมอึดอัดใจมากเลยเรื่องนี้ บางคนเนี่ยไม่รู้หรอกครับว่าการช่วยเหลือคนเนี่ยบางคนเขาเสียโอกาสเพราะผมเองผมก็ไม่มั่นใจแล้วจะช่วยดีหรือไม่ช่วยดี คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกว่าจะช่วยหรือไม่ช่วยดี อย่างคดีที่ผมโอนไปให้ 5,000 บาทที่เพชรบุรี เขานี่ยากจนมากไม่มีเงินแม้กระทั่ง จะไป สอบปากคำที่เพชรบุรี ผมต้องประสานพนักงานสอบสวน นะเงินส่งตัวเด็กไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลท่ายางเพชรบุรีผมก็โทรไปจวก โรงพยาบาลเพชรบุรีว่าเฮ้ยเงินนี้มันต้องไปเก็บเขาทำไม 1,300 คุณ กระทรวงสาธารณสุขเขาไม่มีนโยบายในการเก็บเงินคุณยังต้องให้เขาวางมัดจำ500สุดท้ายผู้อำนวยการโรงพยาบาลให้แม่เขาไปเอาเงินคืน พนักงานสอบสวนผมบอกให้เร่งทำเรื่องของกองทุนยุติธรรมเพื่อให้เขามีเงินค่าเดินทางที่จะได้ประมาณ 40,000 บาทจากกองทุนยุติธรรมของกระทรวงยุติธรรม เนี่ยผมก็บอกพนักงานสอบสวนรีบทำให้เขาหน่อยเขาจะได้มีเงินมาไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไป สอบปากคำหรือพาเด็กไป นะครับบำบัด ในเรื่องของจิตใจ สิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องประชาชนคนในประเทศไม่รู้หรอกครับว่า ชีวิตคนยากจน มันลำบาก เดี๋ยวนี้มีมิจฉาชีพแสวงหาผลประโยชน์โดยการ อ้างความยากจนอ้างสารพัดที่จะ นะที่จะแสวงหาผลประโยชน์ในการหลอกให้ได้เงินบริจาค ชมรมนิติกรรมไม่เคย ที่จะคิดถึงเงินบริจาคเพราะเรารู้ว่าเราจะต้องเจออะไรการได้เงินมามันง่ายแต่การแจงเนี่ย มันยาก เพราะคนที่จะโจมตีเราเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าชมรมนิติกรรมเคยบอกแล้วว่า เรามีได้มีเสียมันเป็นเดิมพันของชีวิตเพราะเราไปขัดผลประโยชน์เขา มันย่อมมีได้มีเสียเพราะเราช่วยคนคนหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเป็นคู่ต่อสู้เรา นั้นสิ่งเหล่านี้ผมถึงพูดในวันนี้ว่า ผมอยากจะพูดเลยว่า ยังไงผมก็ต้องช่วยคนจน ผมไม่เลือกช่วยคนรวย นะ ผมเล่าให้ฟังล่าสุดเลย มีคนเอาที่ดินมาให้ผมเลย8 ไร่ เพื่อแลกกับค่าทนายความในการไปว่าความให้เขา นะครับ ผมบอกว่าเอางี้ว่าผมไม่เอาที่ดิน ที่ดิน8 ไร่คุณราคาไร่ละ500,000ราคา4 ล้านบาท ผมไม่เอาครับ ถ้าเป็นทนายคนอื่นเขาเอาแล้ว ผมไม่เอาผมบอกว่าค่าวิชาชีพในการไปสู้คดีคุณต้องเดินทางไปต่างจังหวัด ผมขอ100,000ให้คุณจ่าย2 งวดพอ คุณไม่ต้องเอาที่ดินมาให้ผม8 ไร่ผมไม่เอา นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ผมไม่เอา แล้วผมให้ทนายความผมไม่คุยกับเขาเองด้วยผมไม่สนใจด้วยเงินนั้น เงินแค่นี้ ถ้าไปคนอื่นโอ้โหทั้งที่นั่ง8 ไร่ที่ดินโคราช8 ไร่ ที่อยู่ในเมือง ราคาตั้งไร่ละ500,000แลกกับค่าทนายความใครๆก็เอาครับ ได้ที่ดินฟรีๆ8 ไร่ไม่ว่าความแพ้ชนะไม่รู้แต่ได้ที่ดิน8 ไร่เขาโอนที่ดินให้ก่อนด้วย เขายินยอมโอนที่ดินให้ผมก่อนเลย8 ไร่แต่ผมไม่เอา ผมบอกผมไม่เอา นะ ผมไม่ต้องการ ผมวันนี้ผมกินข้าววันหนึ่ง50 บาท100 บาทผมก็อยู่ได้แล้ว ผมไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้ ผมจ่ายมากกว่าที่ผมได้ ดังนั้นกราบเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับว่า ผมต้องสานต่องานที่ผู้ใหญ่มอบหมายผมมาตลอดเวลา8 ปีในการช่วยเหลือคนยากจน ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ไม่รับความเป็นธรรม ผมไม่เคยเก็บเงินนะครับคนที่มาปรึกษาผมวันละ300 กว่าเคสเนี่ย ฟรีทุกคนครับไปถามได้ใน inbox ชมรม นะไม่เคยมีใครต้องจ่ายตังค์ให้ชมรมนิติกรรมแม้แต่บาทเดียวในการปรึกษา นะครับ ข้อกฎหมายทุกคนคือฟรี ไม่มีเสียตังค์ ผมไม่ใช่ ทนายที่ต้องไปยืนถือป้ายเก็บตังค์ทนายที่ปรึกษาต้องจ่าย 2,000 ก่อนหรือต้องจ่ายเป็น 5,000 เพราะหลังจากมีชื่อเสียงแล้วเก็บ 5,000 หรือเก็บค่าบริการ500นะครับผมไม่เคยทำ ผมทำไม่เป็น ที่สำหรับจะมาเก็บตังค์ค่าที่ปรึกษาเขามีความทุกข์แค่เขาโทรหาผมเนี่ย ผมก็ คิดหนักแล้วว่าจะทำยังไงให้เขาเนี่ยได้รับการ คลายทุกข์ทำให้เขายังไงให้เขา ได้รับความเป็นธรรม ผมเจอทุกรูปแบบอะโทรศัพท์ผมอะ มาบำบัดความไข้ทางโทรศัพท์ผมก็มีพวกกระเทย บางคน มาถึงก็ไอ้นะผมถามว่าเสร็จแล้วยังถ้าเสร็จแล้วก็โอเคไหมพอใจยังผมจะถามอย่างนี้เลย สบายใจยังสบายตัวไหม หายเครียดยัง นะถ้าสบายใจแล้วก็โอเคนะเดี๋ยววันหน้ามาใช้บริการใหม่ผมจะพูดอย่างนี้เลยบางทีผมก็เจอคนบ้าๆบอๆก็มีนะคนนั้นจะมาฆ่าคนนี้มาฆ่าผมถามว่าตอนนี้อยู่ไหนเขาบอกอยู่วัดผมถามอยู่กับหลวงพ่อว่าทำไมไม่บวชเป็นพระไปเลยนะคุยสักเขาอีกประมาณ10 นาทีจนเขาสบายใจผมก็ถามว่า อ้าวถ้าวันหลังจะใช้บริการก็มาใหม่ได้นะ คือคุยกับคนบ้าผมก็ต้องคุย คุยกับคนที่เป็นโรคจิตบำบัดความไข้ผมก็ต้องทน นะ ผมทุกรูปแบบผมต้องรองรับได้เพราะผมเป็นบุคคลสาธารณะ อันนี้เรื่องจริงทั้งนั้น นะ โอ้โหวันๆเนี่ยบางทีดึกๆดื่นๆก็โทรมานะ เซ็กโฟน เห็นคนหัวล้านมีอารมณ์ทางเพศ แล้วเขามีความสุขผมก็สบายใจ ถ้าทำให้เขาได้การบำบัดความไข้ได้ สิ่งเหล่านี้ผมทำให้เขาได้ผมสบายใจคนบ้าคุยแล้วเขาสบายใจอารมณ์ดีผมก็ ยินดีบางคนบอกเฮ้ยผมจ้างคุณทำคดีได้ไหม ผมถูกคุณไสยผมบอกเอาแล้วใครเป็นคนทำรู้ไหมว่าใครเป็นคนทำคุณไสยใส่เขาบอกไม่รู้เอาแล้วผมจะไปแจ้งความจับใครผมจะไปฟ้องร้องกับใคร ผมบอกผมทำให้ไม่ได้เขาบอกอ้าวไหนบอกว่าช่วยเหลือประชาชนผมบอกเฮ้ยผมไม่ได้เป็นหมอผีผมไม่ได้เป็นเนี่ย ทางด้าน ไสยศาสตร์ถ้าคุณจะให้ ทำเรื่องคุณไสยคุณต้องไปหาหมอปลาครับไม่หาผม นี่คือเรื่องจริงทั้งนั้นวันๆเนี่ยโอ้ ทุกอย่างต้องรับได้ ต้องคลายทุกข์ให้พี่น้องประชาชนทุกรูปแบบ ใครมีปัญหา พูดง่ายมีอารมณ์ทางเพศไม่รู้จะบำบัดกับใครก็โทรหาผมผมก็ยินดี นะให้สบายใจ ทุกเรื่องทุกราวเรายินดีบริการทุกระดับประทับใจ นะยกเว้นอย่างเดียวอย่ายืมตังค์ นะให้ไม่ได้อันนี้บอกตรง เดี๋ยวเสียน้ำใจกันเปล่าๆดังนั้นวันนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องประชาชน ทุกกำลังใจนะครับ ผมก็ยังยืนยันนะครับว่า ข้าราชการทุกหน่วยงานทบวงกรม เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เราไม่ใช่คู่ต่อสู้กัน แต่หากว่าจะมีการทุจริตคอร์รัปชัน เมื่อมีการ เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เราต้องเป็นคู่ต่อสู้กัน คุณโกรธผมไม่ได้ เพราะ ฟ้าลิขิตให้เรามาเจอกัน นะเมื่อคุณเป็น ผู้ทำผิดกฎหมาย ผมมีหน้าที่ถ่วงดุลอำนาจ ของคนที่ทำผิดกฎหมายในการร้องทุกข์กล่าวโทษเมื่อผมพบเห็นคนกระทำความผิดถ้าผมไม่ทำ ผมก็เป็นคนเลวเหมือนคุณ ที่เห็นคุณทำผิดแล้วผมไปสนับสนุนให้คุณทำผิดกับ คนที่ด้อยกว่า ดังนั้นขอบคุณแฟนเพจชมรมรายการทุกท่านนะครับขอบคุณข้าราชการทุกหน่วยงานทบวงกรมนะครับ สวัสดีครับ